คลิปนี้นะคะก็จะมาแชร์วิธีการร้อยมาลัยดอกรักแบบง่ายค่ะในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ก็มีให้เห็นดังในคลิปนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำอุบะในรูปแบบนี้ ให้เพื่อนๆนำใบเตยมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะตัดแกนกลางของเขาออกค่ะ เลือกใช้ใบเตยที่มีขนาดใบยาวและใบกว้างหน่อยนะคะ เพื่อจะได้ในส่วนของลำดับชั้นของดอกที่สวยงามมากยิ่งขึ้น และต่อไปเรามาเริ่มพับกุหลาบใบเตยกันเลย ให้เพื่อนๆตั้งใบเตยขึ้นในรูปแบบนี้ จากนั้นเว้นระยะของก้าน2นิ้วค่ะ และพับหักมุมไปทางด้านหลังให้ปลายใบเตยชี้ไปทางด้านขวา มุมด้านบนพับไปฝั่งตรงข้าม บังคับมุมให้เป็นมุมสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ และหมุนซ้ายไปขวา1รอบให้เป็นลักษณะเกสรตรงกลาง มุมด้านบนพับหักมุมไปฝั่งตรงข้าม และบังคับมุมให้เป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิม หมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวาเหมือนกันค่ะ ทำในรูปแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆจนกว่าปลายใบเตยจะเหลือความยาวอยู่ที่ 4 นิ้วค่ะ เมื่อเราพับได้สักระยะหนึ่งแล้ว ให้เพื่อนๆใช้ปลายนิ้วนะคะ สอดเข้าไปด้านใต้ฐานคอดอก วิธีการจับในรูปแบบนี้ เวลาเราพับนะคะ แต่ละขั้นตอนแต่ละลำดับชั้นจะทำให้แน่น แล้วก็ดอกกระชับสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อปลายใบเตยเหลือความยาวตามที่เราต้องการแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการเก็บปลายใบค่ะ ด้วยวิธีการหั่นตรงส่วนของก้านขึ้นค่ะ จากนั้นพับเก็บมุมตามในคลิปได้เลย พับวนไปจนครบ1รอบค่ะ เมื่อครบรอบแล้วเราจะทำการเก็บปลายใบด้วยวิธีการบีบปลายใบเตยให้เป็นแบนๆ แล้วก็หมุนรอบฐานคอดอกด้านตรงจนสุดปลายใบค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้แม็กเย็บด้านใต้ฐานคอดอกค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะตัดตรงส่วนของก้านออกเหลือความยาวไว้เล็กน้อยแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการร้อยอุบะกันเลย ความยาวของเชือกเพื่อนๆวัดระยะเอาตามที่เหมาะสมค่ะ โดยปาจะใช้เป็นเข็มก้นทองในการร้อย ดอกนำจะเป็นกุหลาบใบเตย ต่อไปก็ตามด้วยขั้วชบาค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมด 4 ขานะคะ ในส่วนของอุบะ ซึ่งในคลิปนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ปาก็จะทำเตรียมไว้แล้ว 3 ขา และจะทำเป็นตัวอย่างเพื่อนๆดู 1 ขา ในส่วนของดอกรักนะคะ ในคลิปนี้เราจะร้อยเพียงแค่ 4 ดอก แต่ว่าเพื่อนๆจะเพิ่มจำนวนหรือว่าลดก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความชอบ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของอุบะในรูปแบบนี้ จากนั้นเพื่อนๆก็ตัดเชือกออกจากเข็มค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการร้อยตัวพวงนะคะ เราจะใช้ดอกรักทั้งหมด 50 ดอก เพื่อนๆจะลดหรือว่าจะเพิ่มก็ได้แล้วแต่ความสะดวก ดอกแรกนะคะ ให้เพื่อนๆหันตรงฝั่งนี้นะคะ ไปทางด้านขวา แล้วก็ เสียบปลายเข็มเข้าไปตรงกึ่งกลางของกลีบที่1แบบนี้ ร้อยเพียงกลีบเดียวค่ะ เสียบเข้าไป1กลีบให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางระวังขาดนะคะ แล้วก็ร้อยลงมาที่เข็มแบบนี้ค่ะ ต่อไปดอกที่2หันไปทางด้านซ้าย แล้วก็ร้อยให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางกลีบ แบบนี้นะคะ เราจะร้อยสลับฝั่งขวา ซ้าย ขวา ซ้ายไปเรื่อยๆค่ะ ในแต่ละรอบนะคะ เพื่อนๆจะมีวิธีการร้อยหรือว่าการร้อยในส่วนของดอกนะคะ เข้าไปที่เข็มกี่ดอกก็ได้ แต่ว่าขอแค่เป็นจำนวนเลขคู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นตามในคลิปนะคะปาจะร้อยครั้งละ16 ดอกหรือว่า 20 ดอกก็ได้ค่ะ หรือเพื่อนๆจะร้อยทีละ 10 ดอกก็ได้นะคะ เอาที่เราถนัดเลย แล้วก็ร้อยสลับขวาซ้ายขวาซ้ายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ และต่อไปค่ะเราก็จะร้อยลงมาที่แป้น หันดอกที่1นะคะ ในรูปแบบนี้ หันมุมดอกเข้าหาตัว แล้วก็จับให้เป็นลักษณะมุมแบบนี้ แล้วก็ลูดลงมาค่ะ ดอกที่1เริ่มทางด้านซ้าย และดอกที่2เราก็ประกบกลีบที่เราได้ร้อยลงมานะคะ มาทางด้านขวา เป็นกลีบที่เราร้อย เป็น1กลีบตรงนี้นะคะ ที่เราเสียบไว้ ร้อยมาประกบคู่กัน ดอกที่3สลับมาทางด้านซ้ายค่ะ และ ดอกที่4เราก็ลูดลงมาแล้วก็สลับให้อยู่ฝั่งขวานะคะ เป็นการร้อยสลับซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ให้กลีบที่เราเสียบตรงส่วนของเข็มนะคะ เรียงประกบกันให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางค่ะ ต่อไปก็ร้อยลงมาที่ฝั่งซ้ายนะคะ จัดระยะมุมดอกให้ได้เท่ากัน แล้วก็เพื่อนๆก็จับเพียงแค่เบามือค่ะ เพราะว่าถ้าเราจับแน่นหรือว่าดึงแน่นจนเกินไปจะทำให้ดอกรักขาดได้ ต่อไปก็ฝั่งขวานะคะ แล้วก็ร้อยเรียงลงมาแบบนี้นะคะ ทีละนิดละหน่อยไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้จำนวนดอกตามที่เราต้องการ ที่แนะนำไปตั้งแต่เบื้องต้นก็คือตามในคลิปจะร้อยทั้งหมด 50 ดอกนะคะ ร้อยลงมาแล้วก็สลับฝั่งซ้ายและขวาแบบนี้วนไปให้กลีบที่เราร้อยนะคะ เรียงมาประกบกันแบบนี้ ขั้นตอนนี้นะคะค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงค่ะ ทำสลับซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เบื้องต้นนะคะก็จะได้ในส่วนของชุดที่1ในส่วนของมุมกลีบในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราร้อยได้สักระยะหนึ่งแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำในรูปแบบเดิมค่ะ วนไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะได้จำนวนดอกตามที่เราต้องการค่ะ เรียงสลับซ้ายขวาซ้ายขวาวนไปจัดระยะมุมกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามนะคะ จับเพียงแค่ประคองนะคะ ถ้าเราจับแรงจะทำให้กลีบขาดค่ะ เมื่อเราร้อยลงมาตรงส่วนของดอกรักนะคะ ตามจำนวนที่เราต้องการแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะร้อยเข็มกับด้ายนะคะ เข้าหากันความยาวของเชือกตามที่เหมาะสม เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงในส่วนของดอกรักนะคะ ลงมาเพียงแค่เบามือทีละนิดละหน่อย จับเพียงแค่เบามือแค่ประคองค่ะ จากนั้นก็ดึงลงมาที่เชือกได้เลย ในส่วนของเข็มนะคะ วิธีการดึงให้ง่ายเวลาเราร้อยลงมาที่เชือกให้เพื่อนๆใช้วัสลีนนะคะ ทาที่เข็มก่อนที่จะร้อยทุกครั้งนะคะ เมื่อได้ระยะตามที่สมควรแล้วเพื่อนๆก็ตัดด้ายกับเข็มออกจากกันเลย จากนั้นก็มัดปมให้แน่นค่ะ ข้อควรระวังนะคะ เพื่อนๆอย่ามัดตรงส่วนของ จัดระยะมุมดอกนะคะ ไม่แน่นหรือว่าหลวมจนเกินไป เอาให้แค่พอน้ำหนักมือค่ะ เพราะว่าถ้าหลวมเวลาเรายกตัวพวงขึ้นจะทำให้ตัวพวงย้วยดูไม่สวยนะคะ เราก็มัดในรูปแบบนี้นะคะ ค่อยๆประคองมัดวนไป จัดระยะให้ได้ตามที่สมควรค่ะ มัดย้ำอีกครั้งนะคะ จากนั้นเราก็จะจัดตรงส่วนของมุมดอกให้ได้ระยะที่สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำอุบะนะคะ แต่ละขามาเรียงให้ได้ระยะมุมด้านบนเท่ากัน แล้วก็จะมัดรวมกันค่ะ เป็นการมัดปมนะคะ 1 รอบ เว้นระยะของปมจนถึงตั้งแต่ตรงส่วนของด้านปลายจนถึงปมนะคะ เว้นระยะอยู่ที่ 1 เซนติเมตร แบบนี้ค่ะ ค่อยๆประคองมัดนะคะ จากนั้นตรงส่วนของปลายเชือกนะคะ ปาจะเหลือในส่วนของเชือกไว้อยู่ที่ 2 เส้นนะคะ เพื่อเอาไว้ร้อยเข้ากับตรงส่วนของเข็ม ในส่วนที่เกินนะคะ เราก็ตัดออกได้เลยค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าตัดชิดจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้ตรงส่วนของเชือกที่เรามัดอุบะหลุดได้นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำตรงส่วนของเชือกที่เราได้เหลือไว้นะคะ มาร้อยเข้ากับเข็ม จากนั้นก็ร้อยตรงส่วนของขั้วชบาเข้าไปอีกครั้งค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะประกอบตรงส่วนของอุบะและตัวพวงเข้าด้วยกันค่ะ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึงค่ะ เพื่อนๆค่อยๆมัดแล้วก็ประคองให้ได้ระยะตรงส่วนของตัวพวงและอุบะได้ตามที่สมควรนะคะ ไม่แน่นหรือว่าหลวมจนเกินไป แบบนี้นะคะ ค่อยๆประคองสอดเข้าไปค่ะ เมื่อได้ระยะที่ต้องการแล้วเพื่อนๆก็มัดย้ำอีกครั้งหรือ2ครั้งก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความถนัดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตรงส่วนของปลายเชือกที่เหลือยาวอยู่ตรงนี้เราก็ตัดออก แต่ว่าไม่ต้องตัดให้ชิดจนเกินไปนะคะ จากนั้นก็จัดระยะตรงส่วนของมุมดอกอีกครั้ง ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการร้อยมาลัยดอกรักแบบง่าย เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ